มึงมา
นะ
เข้าไปเสร็จ
6 โมงแต่กูไม่ได้มาคนแรกใช่ไหมใครมาก่อนวะเนี่ย
ไอ้จ้อนพงเดช
ไอ้จอนกับพงเดช
รอทางนี้เลยพี่เนี่ยติดทางนี้เลย
เออ
หลบ ชิดไปเลยถอยยาวสุดไปเลยแต่ว่า
หน้าร้อนนี่ตี 5กว่า
เออมีหน้าทุกทีตี 5:45
หมูปิ้งมาแล้ว มาแล้วหมูปิ้งมาแล้ว
Hello morning พี่ต้อ Good morning Good morning
รับปริญญาวันนี้
วันนี้
อ้าวจริงๆมันไอ้โจ๊กมันน่าจะรู้ก่อนแล้วปริญญามารับวันไหนนะไม่ใช่เพิ่งมาประกาศเมื่อเช้าว่าวันนี้จะรับปริญญา
ต้องด่ามันแล้ว
เออ เริ่มทยอยมากันแล้วนะ อะไรกันวะ
หายแพ้เลย
ฮัลโหล
ดีพี่มาก
ฮัลโหล
เออ
หมูปิ้งอะหมูปิ้ง
ถ้าไม่มีตังค์มันก็บอกมาขอที่นี่ทั้งหมดเลยเฮ้ยออกค่าแท็กซี่กูหน่อยอะไรเงี้ย10 บาทขอทำไมวะ
เพื่อนๆครับผมลืมเอากระเป๋าตังค์มา
กินหมูปิ้งด้วยนะ
นี่เจอตัวละรีบเคลียร์รีบ
โอ้ยพี่ หายกันนะหายกันนะ ไม่งั้นต้องใช้กะไม่งั้นใช้เวร
อีกครึ่งเมตร อีกครึ่งเมตร
โบกรถเข้ามาจนถึงในบ้านยังไม่รู้เลยใครวะ
พูดกูยังไม่รู้เลย
ใครวะ
ตัวใครวะ
ผมไม่ใครวะ
มันจะปล้นเราไหมเนี่ย ปล้นเราทำไงเนี่ย
ตกลงมันคือใครวะ มันคือเหรอ
หัวเตียนแน่นอน
ไอ้
หัวเตียน
อ๋อไอ้ดิบ
นำผล
แล้วก็หมูปิ้งก็วางอยู่กลางโต๊ะ
ใช่ป่ะ เหมือนรถชนมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอจะได้เลิกบินเลยพี่
นี่จานอยู่นี่จานอยู่นี่
ผมยังลืมเลย
เอ้ยจานอยู่นี่วะ
ยังลืมเลย
กูถ่ายคลิป เออ หมามันก็มาเยี่ยวนะดูมัน
ไปตีเป็นเงินสดมาแล้วเงินสด
อยู่บนนะ ซื้อไว้แล้วก็ไม่แทบไม่ได้วิ่งเลย
อยู่บนเหรอ แล้วขายเท่าไหร่ ไม่ขายอย่างไร
ดูงับหางตัวเอง อ่ะหมุนเข้าไปอ่ะหมุนเข้าไปอ่ะ
เฮ้ยหมุนไปตรงนี้ก็กลับรถขึ้นได้นี่ขึ้นแล้วมันก็ไปบางนาได้ก็ได้ก็ไปขึ้นตรงพระราม 3
ไม่มีใครมา
ไม่มันเหมือนกับเติมน้ำไปเรื่อยๆแล้วมันโตขึ้นที
คลิปหน้าจะใหญ่กว่านี้เนี่ย
เดี๋ยวนับคนก่อน23อ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9
ทุกคนไม่สวัสดีตามเลยเอ้า
ก็เป็น โอกาสดีอีกครั้งหนึ่ง สำหรับการแสวงบุญครั้งที่ 4 ของพุทธศาสนิกชนและ แคทอลิกชน ชาว มุสลิมมีไหมครับไม่มีนะฮะ
กูเป็นอาสาสนิก
<laughs> นะก็เที่ยวนี้ ต้องขอ บอกว่า เราตื่นเต้นมากนะเป็นทริปแสวงบุญครั้งแรกของปีนี้ นะ เรียกว่าแสวงบุญทริปครั้งที่ 4นะจัดโดยอาจารย์หม้อ
เกือบไม่มาด้วย
นะซึ่งทริปนี้จะเป็นทริปที่ไป สั้นๆนะไปแค่เกาะสีชัง นะจอดรถที่เกาะลอยแล้วก็นั่งเรือ ไปอีกประมาณ 45 นาทีนะครับ ก็ ผม ก็มันเขียนในนั้นว่า 45 นาที
โอเคตกลงแค่นี้นะจบนะ
อย่าก้มหัวฮะอย่าก้มหัว เดี๋ยวฝาหลุด ยื่นหน้าหน่อยครับอาจารย์หม้อคนไหนครับ
ไม่ต้องขอบคุณผมนะผมไม่รับคำขอบคุณใคร
มึงพูดบ้างก็ได้
เจริญพรครับญาติโยม นะก็ถือว่าเป็นการแสวงบุญครั้งที่ 4 ก็ ยินดีที่มีสมาชิกเพิ่มใหม่เข้ามาอีกหลายท่าน นะครับ ว่าไงนะฮะ
แนะนำ
อ๋อแนะนำสมาชิกใหม่ ก็อยากจะให้หลายคนที่ยังไม่เคยมาในครั้งก่อนๆเนี่ยได้แนะนำตัวกันเอง นะครับ
ท่านแนะนำเลยเหรอ
นะ
แค่โบกมือนะ
เอาเดี๋ยวผมขอเล่ากำหนดการคร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับ จากนี้ไปเนี่ยเราจะเดินทางไปที่ท่าเรือเกาะลอยอำเภอศรีราชา นะเรือจะออกทุก 1 ชั่วโมง8โมง9โมง10โมงและเที่ยวเรือเที่ยวสุดท้ายคือ 18 นาฬิกา
โอเค ถ้ากลับไม่ทันก็นอนเกาะ
แล้วกลับไม่ทันก็ต้อง มีเรือรอบสุดท้าย
คนแรกที่จะแนะนำให้พวกเรารู้จักเลยนะครับ เป็นสมาชิกที่เคยมาร่วมทัวร์บุญกับเราแล้วครั้งแรกนะครับ ที่อ่างทอง คุณดุมนะครับ ภรรยาของคุณฮอจะได้รู้จักกันนะฮะ คนที่สองนะครับ คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่ แต่อาจจะยังไม่ได้คุยกันนะครับ นั่งขวามือของพี่พศพี่พศไม่ยอมขยับไปไหนเลยเนี่ยนั่งเกาะติดหนักเลยนะฮะกันเพื่อนฝูงทุกคน น้องลี่นะครับ น้องลี่
น้องลี่นี่ลูกสาวใช่ป่ะ ครั้งที่แล้วตัวเล็กกว่านี้นะ
เด็กกำลังโตคราวที่แล้วมาตัวนิดเดียวจำได้ป่ะ
เออ เออคราวที่แล้วมาตัวนิดเดียวแต่มันคราวนี้โตแล้ว
คนที่สามนะครับ หวานใจของท่านทิพดีบอลคนจองร้านอาหารให้เรามื้อเย็นนะครับ ถ้าอาหารไม่อร่อย ไม่ต้องโทษคนอื่นเลยโทษคนเดียวเต็มๆอาทิตย์ดีบอลของเรา ซ้ายมือของอาทิตย์ดีบอลสีภรรยาสุดที่รักนกนะครับ สมาชิกลำดับสุดท้ายที่เราจะได้รู้จักกันนะครับ เป็นสมาชิกที่พวกเราจะพบกันตลอดเวลาแต่ว่าพบใน Facebook นะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่พวกเราทุกคนจะได้พบตัวจริง คุณนายป๋องแปงครับ พี่ฮอถามว่าคุณนายป๋องแปงใครวะ
มึงหันมาดูดิ
พูดไม่ออก 1,000ตอนเย็นเดี๋ยวมีทานข้าวทานเบียร์ต้องเก็บเพิ่มอีก แล้วไม่ได้ติดเงินมา แต่มีสร้อยแหวนเงินทองนะครับ ไม่ต้องเดือดร้อน วันนี้เรามีเถ้าแก่โรงรับจำนำมาเองนะครับ พี่เหน่งของเราครับ นึกอะไรไม่ออกก็ปะปะไว้ก่อนได้ จะมาเที่ยวกับเรานะครับ แล้วก็ยังไม่เคยได้มาครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วมทัวร์บุญด้วยกัน ก่อนมาพวกเราทุกคนก็ใจหายใจคว่ำลุ้นนะฮะว่าเขาเข้าห้องน้ำครั้งนี้จะไปเตะ โต๊ะเตะเก้าอี้หรือเตะเสาซิงเซิงอะไรให้นิ้วแตกอีกหรือเปล่านะครับ ผลปรากฏว่าก็อยู่รอดปลอดภัย มาจัดร้านอาหารอร่อยๆให้เราลด 20% ด้วยนะครับ ตอนเย็นวันนี้ มาคนเดียวไม่พอควงภรรยาสุดที่รักมาด้วย ฮันนีมูนรอบที่เท่าไหร่แล้วครับ ท่านบอลครับ พี่บอลเพิ่งไปเมืองจีนมานะครับเดี๋ยว ขากลับถ้าพวกเราอิ่มหนำสำราญกันเรียบร้อยพวกเราเตรียมตัวนอนหลับก็จะให้พี่บอลมาเล่าเรื่องเมืองจีนให้พวกเราฟัง
ขอเชิญคุณ
พี่พงเดชขอเชิญฮะเวลาโปรโมชั่นนะครับพี่พงเดชคือขาไปพอขากลับจากร้านอาหารนะฮะห้ามเล่าเรื่องผีเด็ดขาดเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มมืด เราจะไม่คุยเรื่องนี้กัน โปรโมชั่นมีเวลาให้1 ชั่วโมงทองเท่านั้นนะครับพี่พงเดช ก่อนอื่นแนะนำสมาชิกนะครับนี่พี่พงเดชของเราเป็นสมาชิกที่มี เซนส์พิเศษ ต้องหลบบางนี้ครับติดลำโพงติดลำโพง ชิคตั้งแต่เช้ามาเห็นอะไรยัง
ยัง อย่าเห็นดีกว่า
มึงอย่าเพิ่งเห็นมึงอย่าเพิ่ง
อย่าเห็นดีกว่า
บนรถมีเปล่า
ไม่มีปลอดภัยปลอดภัย
ไม่มีนะโอเคปลอดภัยปลอดภัย
ลงคาถาไว้ละ ก่อน ผมใส่เยอะนะ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
พระเจ้าตากสิน
ลักษณะตอนเด็กๆคนเคยเจอเยอะ
ไล่ตามลำดับเลยอาจารย์ชิค
อันนี้เหรียญหนุนดวงนะครับ
มันก็เลยต้องใส่ เพราะคนเคยเจอมันจะกลัวก็จะใส่
เป็นดวงประสูติของพระพุทธเจ้า
เด็กๆก็เจอเยอะ
อันนี้
สไตล์ลูกไอ้ฮอเหรอว่า
พระพุทธมหาธรรมราชานะ ใครจะไปทัวร์บุญที่เพชรบูรณ์เนี่ยจะต้องไปกราบไหว้กันนะครับ อันนี้ เดี๋ยวก่อน หลวงปู่ทวด วันที่24 25เนี่ยเราจะไปทอดผ้าป่ากัน ที่วัดป่าห้วยบัวใหญ่ เนี่ยจำได้ละ
ห้วย
อยู่
บัวใหญ่
อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ
วัดนี้หอยใหญ่ป่ะ
ของไม่ของ
ของทั้งบัวทั้งใหญ่เลยอ่ะ
วัดบัวใหญ่ คือเราจะไปทอดผ้าป่ากันก็เลยมามีคุยกับทางพรตกับทางขจรศักดิ์ว่า จะ
เอาชื่อใหม่เขาดิ
อะไรนะ
ชื่อใหม่อ่ะ
เฮ้ยชื่อใหม่ชื่ออะไรวะพี่ก้อน
ชื่อใหม่ กิจจาธิพัฒน์ กิจจาธิพัฒน์
นะทุกคนจะได้บุญได้กุศล ดื่มน้ำปานะเป็นไวเส้น นะแล้วก็ต่อด้วยลาเกอร์สลับกันไป นะหลวงพ่อใหญ่เชื้อเพลิงธูป9 ดอกอยู่แล้ว
เดี๋ยวมาโดนพาดพิง
อ้าวเราก็มาถึงแล้ว โอ้ย กลัวตกมาแตก หมูปิ้ง เดินข้ามเกาะลอย อืม ไปกันหมดแล้ว
ราชการ
จ้า ดีจ้า ท่านอธิบดีขายขนมจีบ
อย่าชังชิง ที่จริงใจ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
วิดีโอเดียว ตั้งใจติด มิตร
ยิ้มค้างกันนะมึง เออ กูบอกแล้วกูถ่ายวิดีโอมึงยิ้มค้างหา
จะชังใคร
หิวจนลืมถ่าย แต่เราจะถ่ายเป็นคลิปเอาไว้ ให้เห็นว่าแต่ละคนมีมารยาทบนโต๊ะอาหารยังไงบ้างตะกละไหมมุมมาไหมอะไรอย่างนี้
ตัวไกล เป็นคู่น้อง ครองยืนยาว
ทั่วหน้า
ตุก
นี่มีไกด์พา ฮะ มีไกด์นำนะฮะ ราชวัง เดินตามกันเป็นลูกเด็ก นี่ก็เป็นชายหาดของ KOH SICHANG นั่งรถมาแล้วคนนี้ไม่รู้ว่าจะนั่งกินกับที่นี่หรือว่าจะออกไปกินที่อื่นต่อดี สรุป
ทันรอบบ่ายสามนะ ทันรอบบ่ายสาม
เราจะไป ข้ามท่าเรือ เพื่อไปกินอาหารที่ร้านอาหารบนฝั่ง เพราะว่าตรงนี้ไม่มีอะไรร้อน
ไม่ไปก่อนดีกว่า ไปรอตรงนู้นก็ค่อยว่ากันเรียกอะไรกัน
คูณ12นะ
กินจนไม่เหลือเลยเว้ยแบบ แม่งกินจนไม่เหลือแบบ
นาราทิพย์กิจทิพย์ ถ้าคุณอยากพูดอะไรคุณมาพูดตรงนี้ คุณอยู่ข้างหลัง คุณอย่าอยู่ข้างหลัง <laughs> เบียร์4 ขวด80 บาทผมคิดคุณ300ผมออก20คุณไม่ให้สัก300เลย
เฮ้ยเมื่อกี้แม่ขนมจีบไปจิ้มมือที่ร้านร้านมันตกใจอ่ะ
Appetizer
เดี๋ยวเราจะ แวะปั๊มครั้งสุดท้ายก่อนขึ้นทางด่วนนะ ใครจะฉี่ก็ฉี่
อุ้ย
ใครจะเอาไอ้กูพูดบ้างได้ไหม
เกิดอะไรขึ้น
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น พี่คนที่เก็บตัวเขาบอกว่าพี่ เรือหนู
280ที่
รับได้280ที่
ไม่มีเกิน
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 พี่ไม่ต้อง worry เพื่อนกูเอ้ยเพื่อนเรา
เพื่อนเรา
บอกว่า
มึงพูดขนาดนี้กูมีเพื่อนอีกเหรอเนี่ย เพื่อนไม่ได้มึงพูดขนาดนี้
อย่าเพิ่ง ประธานยังไม่ได้อนุญาต
ขอใช้สิทธิ์พลาดพิง
ยังไม่ให้ เหมือนไม่ให้สิทธิ์
ยังไม่ให้พูดยังไม่ให้พูด
เพื่อนผมบอกว่า ผมไม่ได้พูดคำนั้น อันนี้อารมณ์มึงเลย
แย้ง
ยังประธานยัง เรือวน ไปวนมา
ไม่ใช่
รำคาญ
ไม่ใช่ wording ไม่ใช่ละ vocabulary ผิดหมดแล้ว
ไอ้ต้อถามไอ้ต้อเลยต้อ
Vocabulary ว่าอะไรยังไม่ให้
โอ้บีบคั้น
พี่เขาบอกว่า หนูยังไม่ได้พูดอะไรเลย ไม่ได้
กูเมกละมึงเมกละมึงเริ่มเมกละ
ผมไม่ยอมต้องถามไอ้คนกลาง คนกลาง เข้มมากก็สะกิดจ้อนบอกว่า จ้อนมึงได้ยินไหม ไอ้จ้อนบอกว่า กู มึงกับกูมาข้างนี้ถ้ามีเรื่องแล้วมึงกับกูมาข้างนี้ ไอ้จีมาคนเดียว แบ่งข้าง ข้างล่างมันยิงไม่รู้เลยพี่จี
กูรู้สึกเหมือนพลอยเชอร์มานเลยอะ
พี่จี
เหรอ
เออ
เฮ้ยพี่พงศักดิ์ไม่มีอะไร
กูถามพยานเยอะมากเลยถามทั้งโต๊ะ
มึงเคลียร์หมดแล้วใช่ไหมมึงเคลียร์หมดแล้วใช่ไหม
คือถ้าบอกว่าเพื่อนเราเนี่ยนะ
พี่ต้อ
ในกลุ่มเพื่อนเรายังไม่ให้คุณยังไม่ให้คุณ
แย่แล้วพี่ต้อ
ยังไม่
แย่แล้ว
ยังไม่ให้คุณ อภิปรายอะไรนะ
ยังไม่โต้แย้งยังไม่
โต้แย้งเลย
เราก็เกือบสนุกสนานกันแล้วครับ อีกประมาณไม่เกินชั่วโมงหนึ่งเราก็ถึงบ้านทริปนี้เรามาเที่ยวกัน เรียกว่าทริปที่ 4 นะครับ สีชังอะไรนะครับพี่ทิพย์
เพื่อนกันตลอดไป
เพื่อนกันตลอดไป Stand by me Is that right? ทริปที่ 4 นะครับ Stand by me ทริปนี้เราก็สนุกสนานต้องขอขอบคุณพี่ทิพย์นะครับ ที่แนะนำพวกเราให้มาเที่ยวกันทริปนี้ แล้วก็ทริปต่อไปนะครับทริปที่ 5 เร็วๆนี้เราจะได้เจอกันพี่ทิพย์ครับทริปที่ 5 เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อดีครับ
ราชบุรี ไม่ราชบุรีเขาใหญ่
โอ้ราชบุรีนี่ เอาใจพี่ชนินหงเข้มแข็งเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ไปเที่ยวโรงหนังเก่า
โรงหนังของชนิน
ชนินอยู่ไหนเนี่ยชนิน หงเข้มแข็งเชื่อไว้นะชนินเดินแบบหงอย่าไปกลัวพวกผี ไอ้ผีเนี่ยถ้าไม่มีพี่อ๋อคนเดียวนะมึงผีมึงตายทุกคนได้เกรงใจพี่อ๋ออยู่คนเดียวเรื่องทริป 4.5 4.5 ก่อน 4.5.1
ทริป 4.5 สำหรับคนที่จะไปร่วมทริปจะมีทั้งหมด 8 คน 8 คนเท่านั้น ใครอยากเป็นคนที่ 9 บ้าง นำพล
ว่างสองที่ว่างสองที่
14 25เหรอ ไม่กล้า confirm
ถ้านำพลไปนำพลจะกลายเป็นคนขับรถนะครับ ยังมีอีก 2 ที่ 10 ที่นั่ง เป็นไฮเอส ปีสัก 2,000 ได้มั้ง 1,998 แล้วกันนะ
แค่16 ปีมาแล้ว